เกษตรซ่อนรูป
และนี่ก็คือบททดสอบที่สี่ครับบททดสอบสุดท้ายผมจะให้ปรัชนีทั้งสี่คนนะครับแข่งกันเก็บเกี่ยวเห็ดซึ่งทั้งหมดนะครับเรามีเห็ดอยู่ห้าชนิดก็คือเห็ดออรินจิเห็ดลิ้นจือเห็ดหัวลิงหรือที่เราเรียกเมื่อกี้ว่าเห็ดยามาบูชิทาเกะเห็ดเข็มเงินแล้วก็เห็ดนางรมฮังการีนั่นเองซึ่งแต่ละชนิดผมก็ไม่ทราบนะครับว่าวิธีเก็บเหมือนหรือไม่เหมือนกันผมว่าอันนี้อาจจะบ่งบอกอะไรบ้าง
ยามา
อันนี้อาจจะช่วยได้เยอะ
ปรัชนีทั้งสี่คนพร้อมแล้วประจำที่ครับ ปรัชนีทั้งสี่คนอุปกรณ์เหมือนกันเป๊ะจะทำยังไงก็ได้แล้วแต่มีเวลาให้สองนาทีพร้อมนะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ต้องบอกเลยครับว่าในบททดสอบสุดท้ายนี้เห็ดทั้งหมดห้าชนิดมีวิธีการเก็บเกี่ยวที่แตกต่างกันซึ่งปรัชนีคนไหนจะทำออกมาได้ถูกต้องและเหล่าดารานักสืบจะจับผิดได้มากน้อยแค่ไหนเรามาดูกันครับ
หมดเวลา เชิญทั้งสี่ท่านนะครับกลับไปประจำที่ก่อนเลย
ถ้าคนเป็นเนี่ยต้องต้องแคะทิ้งให้เป็นนี่ถ้าไม่คว้านออกเนี่ยไอ้เชื้อไอ้ต่อไปมันก็ดันไม่ออกแต่นี่เขาแกล้งไม่แคะสักคนเลย
สิ่งที่คุณเชษฐ์หมายถึงนั่นก็คือการทำความสะอาดหน้าก้อนเชื้อหลังจากเก็บเกี่ยวเห็ดทุกครั้งเพื่อให้เห็ดชุดต่อไปออกมาได้สะดวกซึ่งหากไม่ทำความสะอาดจะทำให้เกิดการหมักหมมจนเกิดเป็นเชื้อราชนิดอื่นและทำให้ได้ผลผลิตน้อยลงด้วยครับ
อย่างนี้นะครับเนี่ย
ต้องคว้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับต้อง ไม่ไม่แรงมากแต่ว่าต้อง
เพราะว่าเชื้อเพื่อเชื้อต่อไปจะได้
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยถ้าเกิดมันคาอยู่เงี้ยมันก็จะเน่า
คืออย่างเงี้ยก็ต้องเอาออกให้หมด
เพราะพอรดน้ำใหม่มันก็จะเน่า
ใช่แต่ถ้าเกิดไม่ไม่เอาออกคือหมายความว่าอันที่ชุดแรกออกไปแล้วแล้วชุดสองเนี่ยมันจะมันจะหลวมมันจะหลวมแล้วมันจะไม่ติดคาละเลยจะเอายาก
โอ้โหไม่ผิดหวังที่พี่เชษฐ์ดารานักสืบของเราเคยเป็นเจ้าของฟาร์มเห็ดมาก่อนครับ
เห็ดที่เด็ดสดๆไม่ควรรับประทานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะเห็ดสดบางทีก็จะมีพิษนะคะขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยว่าแพ้แพ้พิษเห็ดหรือเปล่าส่วนใหญ่เอาไปทำให้สุกแค่นั้น
ทำให้สุกแล้วก็ทานได้
ใช่
เสร็จสิ้นแล้วนะครับกับทุกบททดสอบต่อจากนี้ไปผมให้โอกาสสุดท้ายผมมีเวลาให้หกสิบวินาทีถามอะไรก็ได้แต่อย่าลืมว่าก่อนที่จะถามปรัชนีคนไหนให้พูดชื่อเขาด้วยปรัชนีพร้อมนะ
พร้อมครับ
เริ่มครับ
คุณอาครับอย่างที่พี่เชษพูดทำไมไม่แคะหมดครับ
เวลาเราเก็บเราเก็บสะอาดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแคะครับ
ผู้ใหญ่นะครับ
เมื่อกี้ผมเอามีดเขี่ยไปแล้วนิดนึงนะครับเก็บสะอาดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแคะก็ได้ครับ
ปอนครับคุณปอนครับ
เมื่อกี้สาธิตเรื่องการเก็บเห็ดนะครับก็คือมันเป็นขั้นตอนต่อไปในการแคะเอาเศษข้าวฟ่างออกทีหลัง
คุณปอนคะคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้การทำเห็ดประสบความสำเร็จคะ
ทุกขั้นตอนนะครับการใส่ ใส่ใจหมดทุกอย่างตั้งแต่เลี้ยงเชื้อจนถึงแบบโรงเรือนและก็การตลาดทุกอย่าง
อ้าวคุณบอล
ถามใคร
มีดเนี่ยตัดเขาเรียกตัดอะไรตัดอะไรทิ้ง
ตัดโคนโคนโคนรากมัน
หมดเวลา โอเคปรัชนีทั้งสี่คนครับไปเตรียมตัวมาเฉลยเลยครับ
วันนี้มันไม่มีอะไรที่โดดเด่นไม่มีอะไรที่แบบว่าหลุดเลย
เอาละแต่ถึงเวลาแล้วนะครับที่นักสืบทั้งสามท่านต้องตัดสินใจและบอกมาแล้วครับว่าคุณจะเลือกใครถามคนแรกเลยดีกว่า
ไอ้คนแรกมาส่งไปนู้นบ้างสิ
เราอยู่มานานสุดลุงลงครับลุงลงอยากให้ใครตอบก่อน
อ่ะลุงตอบก่อนเลย
เข้ามาสิลุง
ตอนแรกใจคิดว่าเป็นคุณใหญ่นะแต่ว่าพอมาเจอคุณแอดเนี่ยเก็บเห็ดเนี่ย แกะเห็ดออกแล้วมีปาดมีอะไรมีข้องแคล่วมีอะไรทั้งเรียงชั้นขึ้นไปแล้วล่ะคุณแอดเนี่ยน่าจะใช่มากกว่ามากกว่าคุณใหญ่เหลื่อมๆคุณใหญ่ ขอเลือกคุณแอด
หมอครับ หมอเอิญจะเรียกใคร
ยังยืนยันว่าเป็นคุณปอนค่ะ คิดว่า character ของคนที่จะดูแลเห็ดได้ขนาดนี้เนาะคือเขาต้องเป็นคนเย็นต้องเป็นคนใส่ใจต้องเป็นคนค่อนข้างนิ่งอะ character เนี้ยของคุณปอนจะโดดเด่นมาตั้งแต่แรกเลยก็ตั้งไว้แล้วก็ลองดูท่านอื่นแต่ว่าในหลายๆบททดสอบอะ character เนี้ยมันไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ก็เลยยังขอยืนยันว่าเป็นคุณปอน
คุณปอน พี่เชษฐ์ครับพี่เชษฐ์เลือกใครครับ
ผมการันตีตอนแรกไปคือคุณปอนนะครับ
ครับ
แต่มาดูอันเนี้ยผมไม่ค่อยมั่นใจเลยนะฮะเพราะว่าเทคนิคของคนที่จะเอาเห็ดออกเลยถ้าเกิดสัญชาตญาณเนี่ยมันจะต้องทันทีเลยเพราะมันกันลืมสมมติเราทำเยอะๆมันลืมมาออกไอ้เศษไอ้พวกเนี้ยมันก็จะเน่าเวลาเราให้น้ำอะไรเงี้ย
หรือมันเกี่ยวไหมที่ผมอ่านว่าวิธีการทำเนี่ยคือให้เก็บเกี่ยวเห็ดทุกคนก็จ้องแต่จะเก็บเห็ด
เก็บเห็ดอย่างเดียว
และอันเนี้ยใช้ต่อไม่ใช้ต่อไม่สน
คนเราจริงๆมันต้องสัญชาตญาณมันต้องทำตรงเนี้ยแต่ที่ทุกคนน่ะก็ดันไม่ทำทั้งหมดไม่มีใครสัญชาตญาณตรงนี้เลยก็เลยเลยว่าต้องกลับไปเป็นเรื่องคุณปอนเหมือนเดิมที่ว่าเคยบอกว่าคุณปอนที่ตอนร้องเพลงสัญชาตญาณครับว่าคนชอบร้องเพลงเนี่ยถึงจะร้องเพลงเพราะไม่เพราะอะไรต่างมันจะมีจังหวะในหัวใจมันอยู่ดังนั้นก็ยังยืนยันว่าเป็นคุณปอน
ดังนั้นสรุปแล้วนะครับพี่เชษฐ์เลือกคุณปอนหมอเอิญเลือกคุณปอนโดดเดียวเดียวดายอีกแล้ว
ถ้านับเกี่ยวกับเรื่องร้องเพลงอย่างเดียวเนี่ยนะคุณแอดนี่เพี้ยนระเบิด
แล้วทำไมถึงเลือกคุณแอดโอกาสสุดท้ายจะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
งั้นผมสรุปเลยนะ ลุงลงเลือกคุณแอดดังนั้นเรามาดูเฉลยกันครับ
มาลุ้นกันว่าปรัชนีคนไหนคือเกษตรซ่อนรูปตัวจริงช่วงหน้า
สุดยอดเรา
เกษตรซ่อนรูป